สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้ ช่างบ้านนอก ช่างหอยบ้านนอกนะครับ จะได้มาทำการรีวิว ตู้เชื่อมนะครับ ยี่ห้อ อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ MMA-300 นะครับลูกค้าแจ้งว่าไฟหน้าปัด ตัวนี้ตัวเลขนี้ขึ้นนะครับ แต่ว่า มันเชื่อมไม่ได้นะครับเชื่อมไม่ได้ เชื่อมไม่ได้ เร่งได้นะครับเร่งได้แต่เชื่อมไม่ได้ไฟไม่ออกจุดนี้นะครับ บวกกับลบนี่ไฟไม่ออกแล้วก็เชื่อมไม่ได้ ผมได้เช็คดูแล้วก็มีทรานซิสเตอร์เฟส2ตัวนี้นะครับเสีย ทรานซิสเตอร์เฟส2ตัวนี้เสียนะครับ เสียช็อต ผมก็ได้ไปสั่งซื้อ มาใส่แล้วนะครับแล้วก็ทำการใส่เรียบร้อย ใส่เข้าไป ไฟก็ยังไม่ออกนะครับไฟก็ยังไม่ออกในระหว่าง2จุดนี้ไม่ออกแต่เร่งได้เร่งได้ เร่งได้นะครับไฟขึ้น แต่ทีนี้ ก็มานั่งไล่วงจรชุดนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยน IC ตัวนี้ด้วยนะครับตัวเล็กๆเนี่ยเปลี่ยน IC ตัวนี้ด้วย พอเปลี่ยน IC แล้วผมก็มาเหลือกเห็น R ตัวนี้มันไหม้มันคล้ายๆจะไหม้นะครับแต่ว่ามันไม่ขาดนะครับแค่มันร้อนเฉยๆผมก็ได้ทำการเช็ค วัดอะไรทุกอย่าง แล้วก็ ผมก็เปลี่ยน IC ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนไดโอด2ตัวนี้ทรานซิสเตอร์กำลังเฟสทรานซิสเตอร์กำลัง2ตัวนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้ว ก็สรุปว่า เครื่องไม่ทำงานอยู่ดีนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ นี่นะครับนี่2ตัวนี้ครับ ช็อตเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผมจะวัด ให้เพื่อนช่าง FC ทุกคนดูนะครับ สังเกตมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ มันจะช็อตนะครับ นี่ครับเห็นไหม เข็มมันจะขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ ผมได้ทำการเนี่ย ช็อตนะ ช็อตเลยนะครับ ช็อตขาไหนขาไหนก็ช็อตนะครับ เตอร์ นี่2ตัวนี้ช็อตนะครับ นี่ ขานี้ช็อตเข้าหากันนะครับ2ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยน ไปเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็นี่นะครับสองตัวนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว IC ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ IC ตัวนี้ ผมก็เปลี่ยนให้แล้วก็ ไฟก็ยังไม่ออกนะครับ ผมก็มานั่งไล่พวกIC 5 โวลต์ตัวนี้ไฟก็ออกนะครับ ไฟออกมาเลี้ยงจุดนี้ ไฟออกมานี่ครับไฟออกมาเลี้ยงจุดนี้ ปรับได้ปกตินะครับ volume ตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้ปกติไฟก็วิ่งขึ้นวิ่งลง เข็มก็สวิงวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ปกตินะครับ ผมมานั่งคิด เอ๊ะมันเป็นอะไร เพราะว่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เครื่อง เชื่อมอินเวอร์เตอร์หรือรุ่นนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็มานั่งคิด ดูในวงจรดูโน่นดูนี่ดู ไล่เช็คทุกอย่าง จะมาสรุปความโง่ของตัวเองว่า แผงตัวนี้มันจะเสียไหมวะ ไอเราก็เช็คไม่เป็นด้วย IC พวกเนี้ยเช็คไม่เป็นเนี่ยสีตัวเล็กเนี่ยเช็คไม่เป็น เพราะว่าผมมีแต่มิเตอร์นะครับ มีแต่มิเตอร์เข็ม ผมไม่มี scope ไม่มีอะไรกับเขาหรอก มานั่ง แล้วก็มาถอดวัดไอ้ตัวนี้มันก็ไม่เสีย แต่ที่แน่ตัวนี้สองตัวนี้สามตัวนี้นะครับนี่เสีย นี่เสีย แต่ไอ้พวกนี้ผมถอดออกมาดูแล้วนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนี่สองฝั่งนี้ไม่ขาด ถอดออกมาวัดดูแล้ว ไม่ขาด เอ๊ะผมก็มานั่งงงใหญ่เลยมาวัดไฟจุดนี้มันก็ได้15 โวลต์15 โวลต์ได้เอ้ยงงเว้ย <coughs> ทีนี้ผมก็ ทำไงดีตรงนี้ นั่งเอามือกุมกระหมับอยู่ประมาณอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวเอ๊ะทำไงดีวะ ทีนี้ผมก็ ด้วยความมือมันลั่นยังไงก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้ตั้งใจจะวัดหรอก ไม่ได้ตั้งใจจะวัดในระหว่างขานี้กับขานี้ ก็เลยเอามิเตอร์ลองมาจิ้มจิ้มดู อ้าว มันก็ขึ้นนี่ว่าขานี้กับขานี้นะ ในระหว่างขานี้กับขานี้มันขึ้น แต่ข้ามมาวัดอีกด้านหนึ่งมันไม่ขึ้น ผมก็มานั่งงงอีกแหละเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยมันไม่ขึ้น ผมก็เลยลองถอดออกมานะครับ ลองถอดออกมาดิ พอดีไอ้ขาตัวเนี้ย ขาตัวนี้เห็นไหมครับนี่ที่มีรอยต่อยาวๆออกมาเนี่ยนะ เนี่ยที่มีรอยต่อยาวๆออกมาเนี่ย ขามันไหม้ครับอยู่ด้านในนู่นและตัวนี้ก็เปื่อยไปเลย เพราะว่า ทางโรงงานมันจะมาทำมาแบบว่าให้สนิทกันกับปิ้นตรงนี้เลยนะครับ ปิ้นตรงนี้เลยเนี่ย โรงงาน โรงงาน แต่ว่า ผมถอดออกมาอ้าวขานี้มันใช้มันขาดไป ด้วยความมือลั่นของผมเอง ผมก็เลยเอามิเตอร์วัดดูอ้าว ถอดออกมาวัดดูขาด แล้วอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ อยู่ในตำแหน่งนี้นะ แต่ว่าเอาพุทหม้อแปลง2ตัวนี้ไม่เสียนะครับหม้อแปลง2ตัวนี้ไม่เสียมันเสียตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ช็อตนี่ครับก็คือ2ตัวนี้นะครับแล้วก็ IC ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ช็อตทีแรกผมก็เปลี่ยนไปพวกนี้แหละ ผมก็นึกว่ามันจะใช้งานได้ วัดดูไอ้ตัวนี้ก็ไม่เสีย เช็คดูไอ้พวกนี้ก็ไม่เสียอ้าวมัน มือลั่นมาโดนหม้อแปลงตัวนี้ขาขาดครับนี่ ขาขาด ผมก็เลยถอดออกมาแล้วก็ มาตีขานะครับตีขา แล้วทีนี้เราจะเดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับนี่ เสียบปลั๊กแล้วเราก็จะมาได้มาสังเกตนะครับ ผมก็ตั้งมิเตอร์ไปที่DC 250 โวลต์นะครับ นี่นะครับ250 โวลต์ นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ครับ ดูมิเตอร์นะครับไฟออกนะครับนะ ไฟออก นะครับนี่เร่งแอมนะครับนี่เร่งแอม เร่งแอมนี่ไฟออกนะครับ ไฟออก มือมันลั่นไปฟุกได้ครับ <laughs> ในความบังเอิญ เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนในที่ อาจจะ มือใหม่หรือหลงทางนะครับก็เอาแนวทางของผมนี่ไปพิจารณาได้นะครับ เราเป็นช่างด้วยกันมีความรู้แค่ไหนแล้วก็ ถ่ายทอดความคิดเห็นประสบการณ์ของเราให้ เพื่อนๆรุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่า คนที่เจอทางตันแบบผมนะครับผมก็นั่งคลำอยู่ประมาณ เกือบ รวมทั้งที่ผมสั่งซื้ออะไรเนี่ยนะครับผมสั่งซื้อที่กรุงเทพมาก็ เฉพาะอะไรเนี่ยผมก็รออยู่ประมาณสัก2 วันครึ่งนะครับแล้วก็ผมก็มาทำงานมาทำเครื่องอีกครึ่งวัน ก็เท่ากับเป็น3 วันวันนี้นะครับเท่ากับเป็น3 วันนี่ครับ สรุปว่าเครื่องส่งงานได้นะครับทีนี้ส่งงานได้นะครับนี่ เพราะขาหม้อแปลงตัวนี้ตัวเดียวนี่ครับขาหม้อแปลงตัวนี้ตัวเดียวนี่มันขาดตรงขานี้นะครับ มันจะคล่อมมานี่นะครับคล่อมมานี่ คล่อมมาหาทรานซิสเตอร์เฟส2ตัวนี้นะครับ เข้ามาหา C 2ตัว C 4ตัวนี้นะครับนี่4ตัวนี้ เห็นไหม
เอาเรื่องที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะกับผิวหน้าในวัย 59 กลับมาได้แค่นี้
หนึ่ง สองสามสี่สี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ มันจะคอมกันอยู่แค่
no loss ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโปรวันนี้ต้องแชร์ของเลยค่ะว่า
นี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับ
เขาจะไม่ให้เคสนะคะเกิดขึ้นมาเท่าไหร่
มันจะคอมกันอยู่ พอ ขา หม้อแปลงตัวนี้ขาด
เท่านี้ค่ะคุณผู้ชมมีตอน
ไฟก็ไม่ออกมาจุดนี้นะครับ
กดค่ะจองไว้ก่อน
แต่ตอนนี้งานเสร็จแล้วครับ
ไลน์แอดเลยก็ได้
ใครเพื่อนช่างคนไหนที่
100 สายเท่านั้น
ยัง
ที่จะได้คอนโดแพลตินัม
หาไม่เจอก็ลองทำตามแบบผมดูก็ได้นะครับเผื่อมือท่านลั่นไปโดนเหมือนผม <laughs> คลิปนี้ก็พอคงจะจบลงแค่นี้นะครับ เพื่อนช่างทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็น ขำๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากขำๆเฮฮาฮาไปตามภาษาช่างบ้านนอกบ้านๆของช่างหอย คลิปนี้ก็คงจะจบ
ไม่ดีจริงนะคะ
แค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดข่ากดตะไคร้ ซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่ชอบเลื่อนผ่านผมก็ไม่ว่ากันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เพื่อนๆช่างทุกคน สวัสดีจ้า